สวัสดีครับท่านสมาชิกที่เคารพรักทุกท่านครับมาพบกับ Market Outlook นะครับเช้าวันศุกร์นะฮะวันสุดท้ายของการเปิดตลาดหลักทรัพย์ในสัปดาห์นี้ครับ ผมทำสรุปนะครับนะฮะ ตลาดหุ้นในต่างประเทศนะครับรวมถึงตลาดหุ้นเช้านี้ในเอเชียนะครับมาให้ท่านสมาชิกใช้เป็นประโยชน์ในการลงทุนนะครับเราไปดูที่ตลาดหุ้นในฝากฝั่งของอเมริกาก่อนนะครับเมื่อวานนี้นะครับตลาดหุ้นก็ เรียกว่าไม่ค่อยสดใสนักนะครับส่วนใหญ่แล้วก็อยู่ในแดนลบกันเกือบทั้งหมดนะครับมีการปรับตัวลงแต่ก็ไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับระหว่างวันก็มีการปรับตัวในแดนบวกบ้างนะครับในแดนลบบ้างนะครับนะเป็นลักษณะของ การไซด์เวย์ระหว่างวันนะครับ มาดูที่ดัชนีดาวโจนส์นะครับเมื่อวานนะฮะลบไป หนึ่งร้อยหนึ่งจุดเจ็ดแปด นะครับก็คิดเป็น ศูนย์จุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับปิดที่ สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด โดยประมาณนะครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับลงไป ศูนย์จุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับปิดที่ สองพันเก้าร้อยสี่สิบแปดจุดห้าหนึ่ง นะครับส่วน NASDAQ นะครับก็ลบไป ศูนย์จุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับนะฮะปิดไปที่ เก้าพันสองร้อยแปดสิบสี่ จุดโดยประมาณนะครับ ฝากฝั่งของยุโรปก็เป็นเช่นเดียวกันครับแต่ว่ายุโรปเนี่ยจะลงมากกว่าในฝากฝั่งของอเมริกานะครับนะฮะมาดู Euro Stoxx นะครับ ปิดไปลบไป หนึ่งจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองพันเก้าร้อยสี่ โดยประมาณนะครับ ฟุตซี่ร้อยนะครับลงไป ศูนย์จุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับนะฮะปิดไป หกพันสิบห้าจุดสองห้า นะครับ ดี เอ เอ็กซ์ นะครับปิดไปลบ หนึ่งจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกสิบห้าจุดเก้าสาม นะครับ ซี แอล ซี สี่สิบ นะครับปิดไปลบ หนึ่งจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปิดที่ สี่พันสี่ร้อยสี่สิบห้าจุดสี่ห้า นะครับส่วนฝากฝั่งของเอเชียในเช้านี้นะครับส่วนใหญ่ก็อยู่ในแดนลบนะครับไม่ว่าจะเป็นนิเคอินะครับก็ลงไปแล้วนะครับ ศูนย์จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับอยู่ที่ สองหมื่นห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับนะฮะ Topic Index นะครับก็ลงไป ศูนย์จุดสองสามเปอร์เซ็นต์ นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับฮั่งเส็งนะครับก็ลงไป ศูนย์จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะครับ อยู่ที่ สองหมื่นสี่พันสองร้อยแปดสิบจุดศูนย์สาม นะครับ นะครับแล้วก็ดัชนีในส่วนของอื่นๆก็ก็อยู่ในแดนลบนะครับแต่ก็อยู่ไม่เกินลบไปไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับนะฮะก็คงเป็นแนวโน้มเช่นเดียวกันกับตลาดนะครับในต่างประเทศนะครับของเมื่อวานนะที่มีการปรับตัวลงไปพอสมควรนะครับเรามาดูความเคลื่อนไหวนะครับของเซ็ตนะฮะแล้วก็กราฟทางเทคนิคบ้างนะครับ ในส่วนของ set index เมื่อวานนะครับนะฮะปิดไปที่ หนึ่ พันสามร้อยยี่สิบจุดหกเก้า นะครับนะฮะก็ลงไปทั้งหมด หนึ่งจุดห้าหนึ่ง นะฮะระหว่างวันนี้นะครับก็มีการปรับตัวขึ้นไปแล้วก็ไปชนแนวต้านนะครับแนวต้านตรงเส้นค่าเฉลี่ย เก้าสิบ วันพอดีครับมันจะเป็นตำแหน่งเดียวกับแกปตรงนี้ฮะท่านสมาชิกครับเมื่อวานผมกะไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า นะครับนะก็ขึ้นไปที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสามจุดสองห้า นะครับหลังจากชนแล้วก็ลงเลยนะครับท่านสมาชิกมันจะเป็นตำแหน่งเดียวกับ เส้นค่าเฉลี่ย เก้าสิบ วันตรงนี้นะครับหลังจากชนก็มีการย่อตัวอันนี้ขึ้นไปปิดแกปนะครับแล้วก็ขึ้นไปชนเส้นค่าเฉลี่ย เก้าสิบ วันนะครับนะก็เป็นธรรมชาติที่ถ้ายังไม่ผ่านก็ต้องมีการย่อตัวลงมานะครับแต่ก็ย่อตัวลงมาไม่แรงมากนะครับก็ลบไปทั้งหมด หนึ่งจุดห้าหนึ่ง นะครับคิดเป็น ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะท่านสมาชิกนะฮะ ในส่วนของ trend line ที่ผมได้ตีไว้นะครับนะคือเส้นนี้ฮะที่ขึ้นไปแล้วก็ไป test นะครับนะผมตีไว้เนี่ยเส้นนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า นะครับนะประมาณนะครับก็ขึ้นไปชนแล้วก็มีการย่อตัวลงมานะครับนะครับก็คลาดเคลื่อนไปประมาณ จุดกว่าๆเกือบสองจุดนะครับนะก็ก็ใกล้เคียงนะครับเพราะว่าอย่างนี้ครับมันเป็น gap ที่เปิดไว้ตั้งตั้งแต่ set index มันลงมานะครับนั้นธรรมชาติแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีการ แรงขายตรงนี้นะครับทำให้เมื่อวานนี้นะครับถ้าติดตามคลิปที่ผมทำไว้เมื่อวานในช่วงท้ายตลาดนี้นะครับผมก็แนะนำให้นักลงทุนระยะสั้นเนี่ยนะครับขายทำกำไรซะตรงนี้นะครับเพราะว่ามันจะมีการย่อตัวลงมานะครับแล้วก็แนวรับจะเป็นเส้นข้างล่างนี้ครับท่านสมาชิกครับเส้นนี้ครับก็คือ หนึ่งพันสามร้อย จุดนะครับคิดว่าไม่หลุดครับเพราะว่าเป็นแนวรับที่มีความสำคัญนะครับเพราะว่ามันเคยเป็นต้านที่แข็งแกร่งมาก่อนนะฮะพอผ่านไปได้ก็จะกลายเป็นแนวรับที่แข็งแรงนะครับผมคิดว่าวันนี้นะครับ set index ก็คงจะ sideway ออกข้างนะครับเช่นเดียวกับตอนที่มันขึ้นมาเห็นไหมครับท่านสมาชิกมันขึ้นมาสักพักหนึ่งที่เป็นลักษณะของ uptrend ตรงนี้ครับหลังจากนั้นก็ออกมาทาง sideway ออกข้างนะครับพอ sideway ออกข้างระยะหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับเมื่อมีกำลังเพียงพอนะครับ แท่งเทียนก็จะเบรกแนวต้านขึ้นไปนะครับพอเบรกแนวต้านขึ้นไปเนี่ยมันก็จะ sideway อีกสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็ค่อยเบรกแนวต้านเป็นลำดับถัดไปนะครับ เดี๋ยวท้ายตลาดผมจะมาคุยเรื่องของ แนวโน้มแล้วก็แผนในการลงทุนในวันนี้นะครับ ผมให้ดูกราฟ week อีกครั้งหนึ่งฮะท่านสมาชิกครับ set index เนี่ยนะครับใน week เนี่ยนะครับมันกำลังจะเข้ามาทดสอบเส้นค่าเฉลี่ยสีเหลืองตรงนี้ก็คือ ยี่สิบ week นะครับเส้น ยี่สิบ week ตรงนี้นะครับมันจะอยู่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย สี่สิบ โดยประมาณนะครับเส้นนี้นะฮะเส้นสีเหลืองนี่นะครับนะแต่ยังไม่ถึงนะครับนั่นโดยภาพรวมเนี่ยผมคิดว่าในสัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับนะถ้าไม่มีการพักฐานที่รุนแรงอะไรก็คือไม่เกิน หนึ่งพันสามร้อย จุดนะครับ set index ในสัปดาห์หน้านะครับแท่งเทียนใน week นะฮะจะขึ้นมาทดสอบแนวต้านแรกนะครับที่เส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบ week สีเหลืองตรงนี้เพื่อที่จะขึ้นไปยืนเหนือ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ตรงนี้ครับท่านสมาชิกครับ อันนี้เป็นดัชนีดาวโจนส์นะครับ เป็นกราฟ day นะครับ สาเหตุที่ดาวโจนส์มีการปรับตัวลดลงเนี่ยนะฮะนะเราต้องไปดูในกราฟนะครับ เราก็จะได้เข้าใจมากขึ้นว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นการพักตัวทางเทคนิคนะครับ เพราะว่ามันขึ้นไป test เส้นค่าเฉลี่ย เก้าสิบ วันตรงนี้ครับท่านสมาชิก เป็นการ test เส้นค่าเฉลี่ย เก้าสิบ วันเป็นครั้งที่สองนะครับ อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับ แท่งเทียนสีเขียวตรงนี้ขึ้นไป test ไม่ผ่านนะครับ พอไม่ผ่านก็มีการย่อตัวลงมานะครับ สองแท่งเทียนก็ยังไม่ขึ้นไป test นะครับ เมื่อวานนะครับ ขึ้นไป test ที่เส้นค่าเฉลี่ย เก้าสิบ วันอีกครั้งหนึ่งครับ ก็ไม่ผ่าน ไม่ผ่านก็กลายเป็นแท่งสีแดง ลักษณะพวกนี้ก็ต้อง sideway ออกข้างไปก่อนนะครับนะฮะเราโดยที่แนวรับของดาวโจนส์อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสี่พัน นะครับ แนวต้านจะอยู่ประมาณตรงนี้ก็คือ สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบ โดยประมาณนะครับ ซึ่งเป็นเส้นของค่าเฉลี่ย เก้าสิบ วันในของดัชนีดาวโจนส์นะครับ ส่วนในกราฟ week นะฮะท่านสมาชิกครับ กราฟ week นี่นะครับ ก็ยังมีมันไปจ่อเต็มที่แล้วฮะ ก็คือว่า เอ็ม เอ ซี ดี สิบสอง เนี่ยไปจ่อ ยี่สิบหก เนี่ย แต่มันก็ยังไม่ตัดขึ้นไปชัดเจนนะครับ ก็คงต้องรออีกสักหนึ่งสัปดาห์นะท่านสมาชิกนะรอสัปดาห์หน้าว่าจะมีการปรับตัวโดย week ตรงนี้นะ เอ็ม เอ ซี ดี week สิบสอง เนี่ยมันจะตัด ยี่สิบหก ขึ้นไปอย่างชัดเจนหรือไม่นะครับ ซึ่งถ้าเทียบกับ NASDAQ นะครับ อันนี้เป็นกราฟ day ของ NASDAQ ซึ่ง ท่านสมาชิกจะเห็นการตัดของเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับ เดือนพฤษภาตรงนี้เมษตรงนี้เห็นไหมครับ เส้น ห้าสิบ ตัดเส้น เก้าสิบ ขึ้นไป มีการเรียงตัว เส้นสีเหลือง เส้นสีเขียว เส้นสีแดงเห็นไหมครับ อันนี้คือกราฟของเซต เป็นกราฟของ ขาขึ้นนะฮะท่านสมาชิกนะฮะ ซึ่ง NASDAQ ในกราฟ day เนี่ยเป็นขาขึ้นนะครับ ในกราฟ week ในกราฟ month จริงๆเนี่ยเขาไม่ได้เสียแนวโน้มนะครับในลักษณะของการขาขึ้นแต่อย่างใดแต่เป็นการพักตัวนะครับนะฮะลักษณะนั้นนะครับ ซึ่งก็ NASDAQ เองเนี่ยก็เตรียมเข้าไปทดสอบ high เดิมตรงนี้ครับ เหนือ เก้าพันหกร้อย ตรงนี้นะครับ ระหว่างนี้ก็จะมีการ ขึ้นไปแล้วก็พักตัวนะครับ ขึ้นไปแล้วก็พักตัวลักษณะพวกนี้ครับมันจะขึ้นไปโดยที่ แนวรับตรงนี้นะเส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบ วันนะครับ สีเหลืองตรงนี้จะเป็นแนวรับ ของ NASDAQ นะครับท่านสมาชิก อันนี้เป็นกราฟ week ของ NASDAQ นะครับ ท่านสมาชิกจะเห็นว่ามันมีการตัดของ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ week ตรงนี้นะครับ แล้วไม่ไม่ใช่ตัด อยู่ใต้ zero point ด้วยนะครับ ตัดอยู่เหนือ zero point แสดงว่าแนวลักษณะของแรงซื้อของ NASDAQ นี้ค่อนข้างแรงมากทีเดียวครับทำให้โอกาสที่จะขึ้นไป test high เดิมตรงนี้แล้วทำ new high ใหม่ก็เป็นไปได้ครับ อันนี้เป็น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ฮะท่านสมาชิกครับ ในกราฟของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นี่นะครับ มันมีการ พักตัว อยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ย เก้าสิบ วันสีแดงตรงนี้ครับ ขึ้นไป แล้วก็พยายามไปยืนตรงเส้นค่าเฉลี่ยเก้าสิบ วันตรงนี้ครับแล้วก็ไป sideway อยู่หลายวันแล้วครับประมาณ สามสี่ วันแล้วนะครับท่านสมาชิกครับแนวโน้มของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยนี่นะครับเราต้องไปดูในกราฟ week นะครับในกราฟ week เห็นไหมฮะมันมีการตัดของ เอ็ม เอ ซี ดี สิบสอง ขึ้นไปตัดนะฮะ เอ็ม เอ ซี ดี ยี่สิบหก เรียบร้อยแล้วนะครับจริงๆตรงนี้ก็เป็นสัญญาณของการลงทุนในระยะกลางระยะยาวนะครับและนะครับในกราฟ week เองเนี่ยนะครับแท่งเทียนมันก็ขึ้นไปอยู่เหนือเส้น เก้าสิบ week ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็คงจะขึ้นไปแล้วก็ sideway อยู่สักพักหนึ่งนะครับนะโดยที่มีแนวต้านบริเวณ high เดิมตรงนี้นะครับ สามพันสี่ร้อย นะฮะเป็นแนวต้านสำคัญอีกครั้งหนึ่งนะฮะท่านสมาชิกผม ไม่ได้พาไปดูกราฟของน้ำมันนะครับซึ่งในส่วนของ น้ำมันเองก็มีการปรับตัวขึ้นไปเช่นเดียวกันครับนะแต่ว่าผมนำเสนอไปเมื่อวานแล้วนะครับซึ่ง มันมีการตัดนะของ เอ็ม ซี ดี วีคไปเรียบร้อยนะฮะน้ำมันเป็นช่วงขาขึ้นครับถ้าสมาชิกจะเห็น การปรับราคาน้ำมันของในประเทศ ค่อยๆปรับมากขึ้นเรื่อยๆนะครับก็เห็นมาปรับหลายครั้งแล้วนะฮะฉะนั้นเนี่ยแนวโน้มของน้ำมันเนี่ยผมหมดห่วงเลยนะครับก็คงจะไปเทรดนะฮะอย่าง ดับเบิลยู ที ไอ เองก็คงจะเหนือนะฮะสามสิบเหรียญต่อบาร์เรลนะครับนะเช่นเดียวกันกับในส่วนของ Brent นะครับเช่นเดียวกันนะครับก็ขึ้นไปลักษณะที่ว่านะครับคงจะไม่เห็นโลแล้วนะครับนะฮะในอนาคตต่อไปเนี่ยนะครับ เรื่องของ อุปทานนะครับนะแล้วก็อุปสงค์นะครับนะ demand supply ต่างๆในตลาดนะครับนะก็คงจะมีการเปลี่ยนแปลงใน ทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ ผมมาวางกลยุทธ์ให้ท่านสมาชิกใช้เป็นแนวทางในการลงทุนในวันนี้นะครับเราไปดูที่กราฟ trend line นะครับกราฟนี้นะครับท่านสมาชิกครับ นี่ครับกราฟ trend line กราฟ trend line ตรงนี้ครับเมื่อวานนี้นะครับแท่งเทียนจะเป็นสีแดงตรงนี้นะครับเพราะว่ามันขึ้นไป test นะครับ gap นะขึ้นไปปิด gap ที่เคยเปิดไว้นะครับตรงนี้นะครับพอปิดเสร็จแล้วเนี่ยก็ลงมานะครับนะผมกะไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า นะครับ ขึ้นไปจริงๆเนี่ย หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม นะครับก็คลาดเคลื่อนไปนิดนึงนะแต่ก็พอชนเสร็จแล้วเนี่ยมันก็มีการปรับตัวลงมานะครับซึ่งวันนี้เองนะฮะท่านสมาชิกครับแนวรับด้านล่างตรงนี้ฮะท่านสมาชิกประมาณ หนึ่งพันสามร้อย จุดนะครับก็จะเป็นแนวรับของ set index ในวันนี้นะครับนะปัจจุบันเนี่ย set index เนี่ยนะฮะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบจุดหกเก้า นะครับซึ่งในมุมมองผมก็คงวันนี้ก็คงมีการปรับตัวลงมานะครับแต่คงจะไม่ลบไปรุนแรงนะฮะก็คงจะไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับอาจจะ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับนะฮะก็คงจะมีการแรงซื้อกับแรงขายก็คงจะสู้กันพอสมควรนะครับนั้นภาพในวันนี้เนี่ยก็คงจะ sideway ออกข้างนะครับท่านสมาชิกนะครับให้ดูที่แนวรับนะครับ หนึ่งพันสามร้อย จุดนะครับแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า เช่นเดิมนะครับนะตรงนี้นะครับบริเวณแกลบที่ขึ้นไปเนี่ยแต่ผมว่าแกลบตรงนี้เนี่ยผมมองว่าไม่ได้เป็นแกลบที่มีความแข็งแกร่งอะไรนะครับก็คง ใช้เวลาอยู่สักพักหนึ่งในสัปดาห์หน้าเนี่ยอย่างช้าก็คงจะมีการขึ้นไปเทสแนวต้านตรงนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็มีการเบรกขึ้นไปนะครับท่านสมาชิกครับก็คงเป็นประโยชน์ในการลงทุนนะครับถ้าเห็นว่าข้อมูลมีประโยชน์ก็ ช่วยแชร์ไปให้คนที่ท่านรักนะครับเพื่อที่จะใช้เป็นประโยชน์ในการลงทุนนะครับแล้วก็ถ้าหากมีข้อคอมเมนต์ใดๆก็ท่านสมาชิกก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับผมก็จะได้ตอบคำถามให้ท่านสมาชิกได้รับความกระจ่างนะครับโชคดีในการลงทุนครับสวัสดีครับ